เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมายังจังหวัดสตูลนะครับ มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีม หมอผีสตูลยูไนเต็ดพบกับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ มาดูบรรยากาศกันแบบยาวๆนะครับ ต้องบอกว่าสนามอบจ.จังหวัดสตูลนั้นสนามแตกเลยล่ะครับ เมื่อ วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ เพราะว่าสนามแห่งนี้จุ คนดูได้ประมาณ 5,000 กว่าคน ก็ขายบัตรหมดไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ นี่ครับ สตูลยูไนเต็ดมีการทำเสื้อที่ระลึกออกมาจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นเสื้อเฉพาะกิจของเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้ ซึ่งกระแสตอบรับก็ดีพอสมควรเลยล่ะครับ ขายดิบขายดี
มาเชียร์ เมืองทองค่ะทั้งทีมยกทีม
รู้จักใครมั่งในเมืองทอง
หนู FC ปิยพลค่ะพานิชกุลลูกพี่ได
อ๋อนี่ คนที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดสตูลค่ะ
อ๋อเชียร์มานานยังครับเมืองทอง
เชียร์มาประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
ก็ชอบอะไรในเมืองทองครับ
หนูชอบเทคนิคการเล่นค่ะแล้วก็ เขาเรียกอะไรความสามารถของตัวนักกีฬาค่ะ
ก็เพื่อไม่ให้บรรยากาศนั้นมันเงียบเกินไปครับ
คิดว่าปีนี้จะเป็นแชมป์ไทยลีกได้ไหม
ก็ตอนนี้นะครับสำหรับแฟนบอลของเราก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
หรือว่าแน่นอนอยู่แล้ว
แหมคุณผู้ชมครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็เดินทางตามมาไกลเลยละครับ เมื่อสักครู่เป็นสองสาวแฟนคลับปิยพลพานิชกุล FC นะครับ เราอาจจะเห็นน้องๆที่กรุงเทพมหานครมาบ้างนะครับ คราวนี้กลับมาบ้านเกิดนะครับ ก็เลยตามมาเชียร์สโมสรกิเลนผยองของเราถึงถิ่นเลยละครับ นี่ครับภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงสนามอบจ.จังหวัดสตูลโอ้โหกระแสตอบรับล้นหลามเลยทีเดียวละครับ ก็อย่างที่เมืองทองทีวีของเราเคยบอกไปนะครับว่า เจ้าหน้าที่ของทีมสตูลยูไนเต็ด ได้กล่าวว่า สตูลยูไนเต็ดนั้นยังไม่เคยได้พบกับทีมใหญ่ๆของไทยพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่จะได้ดวลกับทีมใหญ่อย่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเคยเจอกันมาแล้วตอนสมัยที่ทีมเมืองทองของเราเล่นในดิวิชั่น 2 นะครับ แต่เวลาผ่านไป 4-5 ปีแล้วนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้าน ของหมอผีสตูลยูไนเต็ด มีแฟนคลับกิเลนผยองของเราคุณอ้นนะครับเดินทางมาเชียร์ในเกมนี้ด้วยนี่ครับเมืองทองทีวีของเราพยายามจะเก็บภาพของกองเชียร์ชาวสตูลให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้เห็นนะครับโอ้โหล้นหลามเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับเกมการแข่งขันเตะกันช่วงเวลา 17 นาฬิกาแต่ว่า 14 นาฬิกาครับทุกคนก็มาจับจองที่นั่งกันอย่างที่เห็นแล้วล่ะครับ แม่แดดจะร้อนก็ทนกันได้ละครับเพื่อที่จะรอดูนักเตะกิเลนผยองของเรานะครับ คิดว่าถ้าเกิดสนามแห่งนี้จุได้ 10,000 คนก็น่าจะเต็ม 10,000 คนละครับ เนื่องจากว่ากองเชียร์ชาวสตูลเองก็อยากจะเห็นขุนพลทีมชาติไทยของเราหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์รวมไปถึงดัสกรทองเหลาแล้วก็เคลตันซินบาเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณอ้นแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่เดินทางมาจากจังหวัดยะลาครับ
ทองเหลานะครับอดีต มิดฟิลด์ทีมชาติไทยนะครับกับทีมด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วอยู่กับแฟนคลับพันธุ์แท้ของ
ด้วยนะครับเสื้อผ้ากูนะครับซึ่งเป็นประธานเชียร์
SCG เมืองทองนะครับ
สวัสดีครับ
ของทีมชาติไทยนะครับมาร่วมภาคมาร่วมเชียร์กับเราด้วยนะ
ครับเพียงแต่ว่าอยู่โซนภาคใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
น้องออฟน้องก๊อฟนะครับบิ๊กเอ
อยู่ยะลาครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็นานมากกว่าจะได้มีโอกาสชม SCG เมืองทองใช่ไหมครับ
ใช่ก็ล่าสุดก็เป็นบอลถ้วยโตโยต้า64 ทีมสงขลาครับ
อา ครับผมถึงตัวอยู่ไกลแต่ก็ยังไงก็ยังเชียร์เมืองทองใช่ไหมครับขับรถไกลไหมครับกว่าจะมาถึงสตูล
ใช่ พี่ ก็240 กิโลพี่
สักครู่ครับอีกสักครู่เราจะได้พบกับ
โอ้ กี่ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงครึ่งครับกองเชียร์ที่นี่อ่ะพี่บัตรหมด
อา
อ้นนี่ต้องขอให้พี่เขาช่วยครับบัตรหมดตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย
<laughs> ครับถึงได้ อาก็ถือว่ากระแสดีมาก
เมืองทองยูไนเต็ดนั้นอยู่ใน
ดีดีมากครับทีมใหญ่พี่
ๆครับ
อันดับที่สอง
<laughs>
คาดหวังแค่ไหนกับผลการแข่งขันในวันนี้
สัก3-1แล้วกันครับ
ครับในช่วงฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับในช่วงที่
ชนะ 3-1 ครับ
ครับ
ก่อนที่จะปิดเลกนี้นะครับพักให้ทีมชาติเล่นนะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเห็นนักเตะมาเล่นใกล้ๆแบบนี้เราก็รู้สึกดีแล้วนะครับ
เมืองทองก็เร่งฟอร์มขึ้นมาตอนนี้ก็เรียกว่าหายใจรดต้นคอของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่อันดับ 2 ทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือเมืองทองนะครับเป็นทีมที่
ดีครับดีครับก็ คลายความเครียดให้กับทางแฟนๆทางภาคใต้บ้างเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ยิ่งใหญ่ทีเดียวครับใน
แหมคุณผู้ชมครับการแข่งขันก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ที่นั่งเต็มเอียดไปทุกที่เลยล่ะครับแม้แต่ว่า เนี่ยฮะ บน scoreboard นะครับมีพื้นที่พอนั่งได้ก็มีคนปีนขึ้นไปนั่งบน scoreboard กันเต็มเลยล่ะครับโอ้โหเรียกว่ากระแสตอบรับล้นหลามจริงๆครับคุณผู้ชมมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูเป็นพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับ2เซนเตอร์นะโออากิโอยามะยืนคู่กับสลาวุธกัลยาณบัณฑิต แบ็กซ้ายเป็นคิมดองจินแบ็กขวานะครับปิยพลพานิชกุล มิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ยืนคู่กับเสกสิทธิ์ศรีใสแล้วก็มีพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ ปีกขวาใช้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นวุฒิชัยทาทองแล้วก็หน้าเป้าเคลตันซินวานะครับ เป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดในชุดทีมเยือนนะครับที่เขียนลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ครับ โอกาสลุ้นแรกนะครับเป็นของทีมเยือนครับ นี่ครับ ซามาแอร์ซามะนะครับเปิดให้จีน่าโรแลนด์แปรด้วยขวาแต่ว่าไปตรงตัววิสุศักดิ์แก้วเรืองหลังจากนั้น วิสุศักดิ์วางบอลยาวถึงปีพลพนิชกุลเปิดมาให้เคลตันซินวานะครับพักอกก่อนดึงจังหวะรอเพื่อนเติมในเกมรุกนะครับ พอจะมีช่องแล้วครับเคลตันฝากกับดัสกรแต่ว่าดัสกรครับนี่ฮะตัดสินใจยกบอลชิป ข้ามหัวอุดมศักดิ์ดำหายผู้รักษาประตูของทีมสตูลเข้าไปอย่างสวยงามเลยล่ะครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ โอ้โหวันนี้ลูกยิงนะครับสุดยอดเลยฮะ
1-0ในนาทีที่ 12 ครับคุณผู้ชม
สุดสวยจริงๆครับลูกนี้
คลาสสิกมากๆครับลูกยิงของดัสกรทองเหลาลูกนี้
ยอมแล้วไม่อยู่ในเขต
ไม่ง่ายนะครับ กะจังหวะให้ข้ามตัวผู้รักษาประตูแล้วก็ให้มุดคานเข้าไปแบบนี้ครับ
ที่จะสามารถเซฟได้ก็คิดเลยครับ โอ้โหวันนี้ลูกยิง
แหม่กัปตันโก้ของเรา
สุดยอดเลยฮะ
ยังเฉียบขาดเหมือนเดิมครับ นาทีที่ 12 ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำทีมเจ้าถิ่น1-0 หลังจากนั้นนะครับนาทีถัดมาเลยล่ะครับนาทีที่ 13 ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้ประตูที่ 2 ครับ นาโอกิอาโอยามะตัดบอลได้ดัสกรจ่าย killer pass ให้กับเคลตันซินวาดวลเดี่ยวกับอุดมศักดิ์ดึงหลบหนึ่งจังหวะ
ครับลูกนี้นะโอ้
ก่อนจะแปโล่งๆเข้าไปตรงตะข่ายครับ
นี่แหละฮะ
SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำ 2-0
สุดยอดจริงๆนะครับได้หลายจังหวะด้วยนะครับ
นี่ครับจากจังหวะ
การเปิดตัวจากการออกบอลในระยะเดียวกันเลยนะครับ
พลาดในเกมรุกของทีมสตูลนะครับแล้วนาโอกิอาโอยามะให้กับดัสกร ดัสกรจ่ายให้กับเคลตันหลุดมาแบบนี้เคลตันก็ไม่พลาดแล้วครับ
เมืองทองขึ้นนำครับ 2-0 2-0
ได้เร็วเลยทีเดียวนะครับ 13 นาที SCG เมืองทองยูไนเต็ด 2 สตูล 0 ครับ มาดูโอกาสตีไข่แตกของทีมเจ้าถิ่นบ้างนะครับ ลูกยิงไกลของจูเลียสชุกวูมาเบาไปครับไปเข้ามือวิษณุศักดิ์แก้วเรืองสบายๆแล้วก็มีโอกาสได้สวนกลับอีกครั้งหนึ่งแต่ว่านาโอะนะครับนาโออากิอาโอยามะยังคงแหย่สกัดได้อย่างยอดเยี่ยม ปิยพล เสกสิทธิ์ ปฐมพล ทำชิ่งกันสวยครับมีเติมครับเคลตันซินวารับบอลจากปิยพลพานิชกุลยิงไปฉลับออกหลัง โอ้เติมเกมก็ได้สวยงามจริงๆเลยล่ะครับทั้งฝั่งขวา มาดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับปฐมพลเจริญรัตนพิรมนะครับ แหมมีโอกาสได้โชว์โอ้โหจากครึ่งสนามเลยล่ะครับหลบผู้เล่นสตูล 2-3 คนขึ้นมา แล้วมีเคลตันวิ่งลายให้นะครับแต่ว่ามิกกี้ดึงรอนิดหนึ่งให้ดัสกรทองเหลาแตะเข้าขวา ลูกยิงของกัปตันโก้ไปตรงตัวอุดมศักดิ์ดำหายครับ ลูกฟรีคิกระยะหวังผลของทีมสตูลบ้างนะครับโอ้โหปั่นดีครับแต่ว่าวิษณุศักดิ์แก้วเรืองยังคงยอดเยี่ยมยืนตำแหน่งถูกต้องนะครับ แล้วก็ยังคงมาโชว์ super save ต่อเนื่องครับ ลูกยิงแบบนี้กินวิษณุศักดิ์ยาก เจ้าถิ่นใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับมีโอกาสเช่นกันนะครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยจบไม่คมนะครับ แล้วก็เป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับได้บุกพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ดองจิน คืนมาดัสกร ดัสกรให้กับดองจิน แม่มีวุฒิชัยเติมครับดองจินดึงจังหวะรอนิดหนึ่งเสกสิทธิ์คืนมาดัสกรครับ ดัสกรมองทางฝั่งขวาโล่งครับจ่าย ใส่ก้อยนิดๆให้กับปิยพลพานิชกุลแล้วก็มี มิกกี้ปฐมพลมารอบอลครับปิยพลอีกครั้งหนึ่ง เจาะไม่ได้ก็คลึงไปคลึงมาหาพื้นที่นะครับดึงให้ผู้เล่นสตูล ลงมาไล่นะครับหลังจากนั้นก็จะมีช่องอย่างที่เห็นนี่แหละครับวุฒิชัยทาทองครับเติมทางฝั่งซ้ายแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับเข้ามาโอ้โหอุดมศักดิ์ทุบออกมาไม่ดีครับแต่สกอร์ทองเหลาชาร์จโล่งๆเข้าไป3-0ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำทีมสตูลยูไนเต็ดครับนี่ฮะเสกสิทธิ์ศรีใสจ่ายทะลุช่องให้กับวุฒิชัยทาทองแล้วเจ้าตัวแตะมาเข้าขวา ก็ กึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับเข้าไปแล้วกลายเป็นทุบออกมาไม่ดีนะครับอุดมศักดิ์และดัสกรก็ชาร์จโล่งๆเป็นลูกที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้แล้วล่ะครับสำหรับกัปตันโก้ดัสกรทองเหลา โอ้เนี่ยเมืองทองทีวีของเราให้ดูการเขาทำแบบ ยาวๆเลยละครับ
แรกนะครับ
ว่าใช้เวลาในการคลึงบอลเซตบอลไปมา
ว่าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพร้อมที่จะสู่ไป
รอผู้เล่นสตูลขึ้นมาไล่จนมีช่องละครับจนทำประตูได้
เป็นรายการนะครับ
ช่วงพักครึ่งนะครับ
บรรยากาศดีๆนะครับ
ก็มีการแลกของที่ระลึก
มาเยี่ยมเยียนกันในถิ่นของสตูลนะครับสตูลยูไนเต็ด
กวินธรรมสัจจานันท์เล่นไม่ได้ในเกมนี้แต่ก็มาร่วมทริปด้วยนะครับครึ่งหลังเปลี่ยนจากกรีนิ่มนวลลงมาแทนวิษณุศักดิ์แก้วเรืองครับ
เราก็มีคาเฟ่เป็น เรื่องของดีๆพิเศษนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าถิ่นครับมีโอกาสจะตีไข่แตกครับ
เอาละครับโอกาสมาสตูลนะครับ โอ้โหลูกนี้มาถึง สุรีครับสุรีว่าเอ้ย
โอ้โหแต่ว่าลูกยิงด้วยซ้ายของจูเลียสชุกวูมานะครับมันบาน ไม่ตรงกรอบครับ วุฒิชัยทาทองทำชิ่งกับดัสกรทองเหลา เติมกันสวยครับเกรตันซินวายังจ่ายมาให้ดัสกรโอ้โห ยิงเล่นทางนะครับพยายามจะให้เข้าเสาแรกแม่น่าเสียดายเกือบจะทำแฮตทริกได้สำเร็จนะครับกัปตันโก้ มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทศพลลาเทศลงมาแทนสลาวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับ ทางฝั่งซ้ายจี๊ดจ๊าดมากครับวุฒิชัยทาทองสับขาหลอกนิดหนึ่งรอเพื่อนเติมครับทางฝั่งซ้ายมีเติมนะครับแต่ว่าให้กับดัสกรทองเหลาแล้วเป็นเสกสิทธิ์ศรีใสจ่ายมาให้กับเคลตันซินวามีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาอดได้ประตูที่4ครับเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อน
ครับวีรวุฒินะครับ
วีรวุฒิกายเหยมครับเลือดเนื้อเชื้อไขชาวสตูลนะครับก็เปลี่ยน
ได้นะครับเป็นอดีตทีมชาติด้วยนะครับเป็น
แทนคิมดงจินลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วก็เจ้าตัวมีโอกาสได้จบสกอร์จากจังหวะนี้เลยละครับ
เรื่องสาวเคยเปิดตัว
แบ็กซ้ายสมัยใหม่ต้องเติมสูงและต้องยิงให้ได้อย่างนี้นะฮะนี่ครับเคลตันซินวาจับบอลฉลับแล้ววีรุธพลิกตัวมายิงหลุดกรอบไปโอ้โหเพิ่งลงมาเกือบจะทำประตูได้ทันทีครับวีรวุฒิกายเยม มีคุณแม่เป็นชาวสตูลนะครับก็ถือเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของ สตูลจังหวะเซฟของจักรีนิ่มนวลครับ สตูลเองก็พยายามจะเอาประตูให้ได้นะครับเพื่อ ตอบแทนกองเชียร์ที่เข้ามาเต็มความจุในวันนี้นะครับ การเปลี่ยนตัวนะครับเจ้าต้าสุพรปิณกาตาโพนะครับลงมาเล่นแทนดัสกรทองเหล่า กัปตันโก้ก็ยิงได้2ลูกนะครับ หมดโอกาสทำแฮตทริกในเกมนี้ลูกยกของเคลตันซินวาสวยมากๆครับเสกสิทธิ์ยิงไปติดเซฟจังหวะแรกก่อนจะซ้ำจังหวะ2เข้าไป SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำห่างไป4-0ครับโอ้โหการเข้าทำสวยงามมากๆครับจังหวะนี้ดูลูกยกของเคลตันครับ แม่ สวยจริงๆครับแล้วเสกสิทธิ์ยิงจังหวะแรกติดเซฟก่อนซ้ำมุมแคบอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือแล้วครับ เสกสิทธิ์ศรีใสในฟอร์มก็กำลังไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเจ้าตัวได้รับโอกาสสม่ำเสมอก็เริ่มเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางที่ไว้วางใจได้คนหนึ่งเลยล่ะครับ เอาละครับฟรีคิกระยะหวังผลวิรุธกายเหยี่ยมขอยิงครับโอ้โหได้ลุ้นเลยล่ะครับคุณผู้ชมแม่ ทีมสตูลเองก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าจักรีนิ่มนวลยังคงบินรับไปได้สวยงาม ก่อนช่วงนาทีที่90ครับนี่ครับ จะได้ประตูไหมครับสำหรับทีมเจ้าถิ่นเมื่อสักครู่ทศพลเทศโมงสกัดคาบเส้นออกมา แต่ความพยายามของทีมสตูลก็มาสำเร็จจนได้ล่ะครับ <laughs> จากจูเลียสชุกวูมานะครับช่วงนาทีที่90แล้วครับนี่ครับเทคตัวขึ้นโมงสวยงามจริงๆครับแล้วโมงไปเสาไกลโอ้โหจักรีก็พุ่งไม่ทันแล้วครับโมงเล่นทางแบบนี้ทำให้จบเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องที่จังหวัดสตูลนะครับเป็นกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราบุกมาชนะทีมหมอผีสตูลยูไนเต็ดไป4-1 เก็บค่าเข้าชมได้ 450,000 บาทครับ